สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมแล้วก็ Cryptonews Thailand กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเนี่ยก็อาจจะมีหลายคนนะครับที่ อาจจะเบือนหน้าหนี จริงๆเนี่ยมันเป็น topic เก่านะครับเป็นเรื่องที่ จริงๆเมื่อนานมาแล้วเนี่ยมันเคยได้รับความนิยมมากๆนะครับแล้วก็สำหรับตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีหลายคนที่เข็ดนะครับ มันก็เหมือนกันกับตลาดคริปโตเอง แน่นอนว่าเรื่องที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของเกม Play-to-earn นะครับหรือ P2E ที่เรารู้จักกันนะครับ สำหรับเกม P2E เนี่ยพอพูดถึงเนี่ยมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ คาบเกี่ยวกันเข้ามานั่นก็คือเรื่องของ C2E นะครับหรือว่าเกม Click to Earn บางเกมก็เป็นIdle to Earn เลยก็มีนะครับแต่ วันนี้เนี่ยหลักๆเนี่ย ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ เกม Play-to-earn นะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าวิดีโอนี้เนี่ยไม่ใช่วิดีโอแนะนำการลงทุนนะครับผมเป็นการแบ่งปันความคิดเห็นส่วนตัวของผม แน่นอนว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสของตลาดคริปโตเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่เป็นขาขึ้นแล้วก็ เป็นช่วงที่นักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยก็ใจชื้นกันนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยจะมีเทรนด์หนึ่งที่ ค่อนข้างจะไป กลบ เสียงอื่นๆนะครับในตลาดคริปโตนั่นก็คือเรื่องของเหรียญมีมในช่วงนี้เนี่ยเหรียญมีมเนี่ยก็จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษหน่อยนะครับแต่ ในขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับนั่นก็คือเรื่องของเกม Play-to-earn เนี่ย แอบจะได้รับความนิยมกลับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตามกระแสของตลาด ซึ่งถ้าพูดกันถึงรอบที่แล้วนะครับรอบที่คริปโตเคยขึ้นเป็นจุดพีคเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าณตอนนี้นะครับอาจจะเป็นจุดพีคใหม่ของคริปโต เพราะว่าอย่างที่เราเห็นตอนนี้นะครับก็ Bitcoin นะครับขึ้นสู่ all time high นะครับเป็นจังหวะที่ Bitcoin เนี่ยราคาสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็จะนำมาสู่ หลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องแน่นอนว่าเรื่องแรกที่ตามมานั่นก็คือเรื่องเหรียญมีมแล้วก็Alternate coin นะครับผม แต่มันมีเทรนด์หนึ่งที่มันแอบกลับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อยู่ภายใต้เงามืดมาเสมอเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าเข็ด กับเกม Play-to-earn รอบแล้วมากๆนะครับ แต่ก็ถ้าพูดกันตามจริงเนี่ยมันก็มีทั้งที่มันแย่จริงๆแล้วก็มันมีอันที่ ได้รับผลกระทบจากการที่เกมอื่นมันแย่แล้วก็การที่ตลาดคริปโตมัน crash นะครับ อ่ะยังไงก็ตามนะครับ ถ้าสมมุติว่า เกิดอะไรขึ้นแล้วทำให้ เกม Play to Earn เนี่ยกลับมา วันนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึง เรื่อง 4 ตัวคร่าวๆนะครับ ที่ผมมองว่า มีความน่าสนใจแล้วก็ น่าจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ อ่ะอันแรกเลยแน่นอน ถ้าพูดถึง Play to Earn เราข้ามตัวนี้ไม่ได้แน่นอนนั่นก็คือกาล่าครับ กาล่าเกมเนี่ยมันเป็นเหมือนกับApp Store นะครับ เป็นเหมือน hub ของ เกม Play to Earn หลากหลายเลย ซึ่งตัวกาล่าเองเนี่ยก็มี Ecosystem เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็มีเหรียญของตัวเองที่ชื่อว่ากาล่านะครับผม ซึ่ง แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยพอถ้าพูดถึงเกม Play to Earn เนี่ยตัวกาล่าจะเป็นอันแรกเลยที่ เด้งขึ้นมาในหัวนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเพราะว่า เจ็บจากรอบที่แล้ว หรือจะได้จากรอบที่แล้วมาเยอะ อันนี้ก็ แล้วแต่กรณีไป แต่ส่วนตัวผมค่อนข้างจะมีประสบการณ์ที่ดีกับกาล่านะครับผม จากเกมหลายเกมที่เล่นกับกาล่าเนี่ยก็ถือว่า มีคุณภาพที่ดีนะครับ มีการคุมคุณภาพที่ดี แต่ส่วนตัวผมมองว่ากาล่าเนี่ยเป็นตัวที่ ได้รับผลกระทบดีกว่านะครับ ได้รับผลกระทบจากการที่ตลาดคริปโตเนี่ยมันล่ม แล้วก็ได้รับผลกระทบจากการที่ช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกตามตรงว่ามันมีเกมที่แบบ เรียกกันว่าเป็นเกม ที่รอมาดึงเสื่อนะครับ โดนดึงเสื่อกันไปหลายเจ้าปุ๊บกาล่าเองก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะการเป็นการที่ ผู้เล่นเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาจากเกมอื่นที่มันล่ม หรือว่าจะเป็นเรื่องของการที่ โดนมองแย่ๆไปด้วยนะครับผม ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เนี่ยกาล่าเนี่ยก็ ราคาจะอยู่ที่เหรียญละประมาณ 2 บาทนะครับ มี Market Capital อยู่ที่ 75,000 ล้านบาทนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่ากาล่าเนี่ย มันมี หลายเกมนะครับให้เราเลือกเล่น ซึ่งก็แน่นอนว่ามันต้องมีทั้งเกมที่ดีแล้วก็ไม่ดี แต่ตัวกาล่าเองเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็น App Store นะครับ คิดว่าเป็นเหมือนกับ Play Store เป็น App Store ที่แบบมีเกมอื่นมาลง แล้วก็ใช้ Currency ใช้ เหรียญกาล่าเนี่ยเป็นตัว เข้าไปเล่นเป็น Ecosystem ของมันนะครับผม ซึ่งแน่นอนสำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าถ้าสมมุติว่า ตลาด P2E กลับมาจริงๆเนี่ยกาล่าเนี่ยจะเป็นหนึ่งในตัวแรกๆเลยที่จะรับผลดีไปด้วยนะครับณตอนที่มันล่มเนี่ยมันก็เป็นตัวแรกๆเหมือนกันที่ได้รับผลกระทบด้านแย่ๆไปด้วยนะครับผม อ่ะตัวต่อมานะครับผมอันนี้เนี่ย เกมนี้นะครับมีชื่อว่า Pixel นะครับผม ก็ อย่างที่ ชื่อมันบอกนะครับผมก็ ตัวเกมมันจะเป็น Pixel นะครับก็ หลายคนก็จะเห็นแล้วปุ๊บแล้วอาจจะคิดถึง ไม่ว่าจะเป็น เกม Crypto Fishing นะครับเกมตกปลาเป็นคริปโตหรือว่ามากกว่านั้นนั่นก็คือStardew Valley นะครับผม ตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันมี เรื่องของความที่มันมีความ uniqueness นะครับในด้าน ของ Art Style นะครับ จริงอยู่ที่ แน่นอนว่าในตลาดคริปโตเนี่ยเกม ที่เป็นพิกเซลเนี่ยโอ้ แทบจะเกลื่อนกลาดเลยก็ว่าได้นะครับแต่พิกเซลเนี่ย มีความน่าสนใจอย่างหนึ่งคือณตอนนี้เนี่ย1เหรียญเนี่ยอยู่ที่30บาทนะครับซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันเป็นช่วง peak หรือเปล่าจะเข้าช่วงนี้มันจะดีไหม อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า จุดนี้ผม จะขออนุญาตไม่แนะนำนะครับว่าจะเข้าตรงไหนออกตรงไหนนะครับแต่ผมมองว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่มันจะ เติบโตมากกว่านี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับมี Market Capital อยู่ที่ 23,000 ล้านบาทนะครับซึ่ง แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็ได้ยินเกม Pixel เนี่ยมาได้ไม่นานแต่ การที่มี Market Capital สูงขนาดนี้นะครับผมก็มองว่า มันจะต้องมีจุดที่น่าสนใจอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ สำหรับผมเนี่ยจุดที่โดดเด่นที่สุดแล้วก็เข้าตามากที่สุดเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ Pixel Art ที่ ค่อนข้างจะมีความ uniqueness สูงนะครับผมแล้วก็ตัวเหรียญที่เปิดตัวมาด้วยราคาน่าสนใจนะครับ อ่ะ สำหรับเหรียญต่อไปนะครับเกมต่อไป อันนี้เนี่ย บ้านเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันเท่าไหร่แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น สายที่เรียกว่าเป็นเกมเมอร์ ไร้ดินแดนดีกว่านะครับ ก็คือคนที่อาจจะเคยมุดไปเล่นเกมในโซนอื่นๆนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยผมก็มีเหมือนกันนะครับก็คือเมื่อก่อนเคยมุดไปเล่น ไป research นะครับในเซิร์ฟเกาหลี ถ้ามีเกมเมอร์คนไหนเนี่ยที่เคย ไปเล่นเกมฝั่งยุโรปหรือฝั่งอเมริกานะครับก็จะคุ้นชื่อของ RuneScape นะครับ RuneScape เนี่ยเป็นหนึ่งในเกม MMORPG ในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับผม พอถ้าพูดถึงเรื่องของเกมเมอร์สาย MMO เนี่ยทุกคนก็จะ mention ถึง RuneScape อยู่แล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า เหรียญที่ผมจะพูดถึงเกมที่ผมจะพูดถึงตอนนี้เนี่ยก็คือ Etherscape นะครับผม ก็คิดง่ายๆเลยมันคือ RuneScape Clone ที่ อยู่บนบล็อกเชนนะครับผม มันก็เปลี่ยนจาก economy ของ RuneScape เดิมเนี่ยขึ้นมาอยู่ในบล็อกเชนนะครับซึ่งจุดเนี้ยผมมองว่า ไม่รู้ว่าเกมมันจะดีหรือไม่แต่ที่แน่ๆคือด้วยคอนเซปต์ความน่าสนใจมันเนี่ย ผมว่ามันเป็นจุดที่น่าดึงดูดใจมากจุดหนึ่งนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในการเป็นนักลงทุนเนี่ยเราอาจจะไม่ มันไม่ใช่จุดเดียวที่เราจะต้องสนใจในเรื่องของว่าเอ้ยมันจะออกมาดีไหมมันก๊อปหรือเปล่ามันทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับแต่ เรามองเรื่องของ potential มองเรื่องของความเป็นไปได้ของมันนะครับ ถ้ามันมีความเป็นไปได้เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่เราต้องมองแล้วว่า จุดนี้มันน่าสนใจนะครับแต่ยังไงก็ตามอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าวิดีโอนี้ไม่ใช่วิดีโอแนะนำการลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังกันเฉยๆนะครับอ่ะก็อย่างที่บอกไปนะครับตัวEtherscape เนี่ยมันก็เป็น โคลนของ RuneScape นะครับซึ่งก็เป็น เกม MMO ชื่อดังนะครับผม ในอดีต ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับเป็นเรื่องของ nostalgic นะครับผม ตอนนี้เนี่ย Etherscape นะครับอยู่ที่เหรียญละ 3.2 บาทนะครับซึ่งก็ถือว่าราคา น่าสนใจ แล้วก็ Market Capital นะครับผม 31,000 ล้านบาทนะครับ ก็เป็นจุดที่น่าเอามา considering นะครับว่ามัน มีความเป็นไปได้นะครับผม อ่ะแล้วเกมสุดท้ายวันนี้นะครับผม แน่นอนว่า ถ้าเป็นคนที่เคยอยู่ในสาย P2E มาก่อนไม่รู้จักอันนี้ไม่ได้แน่ๆนะครับก็คือ Decentraland นะครับ Decentraland เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จะมีความคล้ายกับตัวกาล่าตัวแรกนะครับแต่ มันจะต่างกันตรงที่Decentraland เนี่ยมันจะเป็น เหมือนก็ว่าเป็นดิจิตอลแล้วก็เป็นDeFinancial นะครับ เกมที่มันจะมี space เสมือนจริงนะครับให้ พวกนักพัฒนาเกมเนี่ยไปทำเป็นโซนนิ่งนะครับเหมือนกับว่าเรามีพื้นที่เรามีตลาดนัดนะครับเป็นคลองถมเปล่าก็ให้คนเช่าไปเปิดตลาดนัดใช่ไหมครับ Decentraland เนี่ยก็ทำงานคล้ายๆกันเลยนะครับเขาก็มีพื้นที่ที่เป็น เรียกว่าจะ เรียกว่าเป็นคล้ายๆ Metaverse ก็ได้นะครับผมก็คือเป็นพื้นที่เสมือนจริงนะครับที่ เขา ก็จะเปิดให้ นักทำเกมเนี่ยเขาจะเปิด SDK ให้นักทำเกมเนี่ยเข้าไปทำเกมในก็ซื้อเป็นโซนไปโซนไปนะครับซึ่งก็อาจจะมีหลายรูปแบบอาจจะมีเกมเสี่ยงโชคมีเกมเสี่ยงรางวัลหรือมีเกมที่แบบต้องแข่งขันกันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านักพัฒนาจะพาไปทางไหนนะครับผมแต่หลักๆเนี่ยคือรอบแล้วถ้าเราจำได้นะครับมันก็มีหลายเกมเลยที่ solid มากๆมีหลายเกมที่ก็พูดตามตรงว่าผมเองก็เล่นแล้วก็ติดเหมือนกันนะครับณช่วงนั้นเนี่ยแล้วก็ Decentraland เนี่ยมันณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับอสังหาในDeFi นะครับแย่งกันหนักมากนะครับไม่ว่าคือบางจุดเนี่ยแค่ เปิดนะครับซื้อเช่าพื้นที่ใน Decentraland ไว้เฉยๆแล้วก็เอาป้ายโฆษณาไปติดก็มีนะครับมันถึงจุดนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าช่วงนั้นน่ะ traffic มันเยอะมากนะครับมันมีคนเข้าไปดูเนี่ยเยอะมากจริงๆ แล้วการติดป้ายโฆษณาในนี้มันถูกมันไม่ต้องมีเรื่องของภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ แล้วมันก็ได้ traffic จริงๆนะครับผมหลายคนก็ทำเป็นเกมหลายคนก็ทำเป็นลุ้นรางวัลนะครับบางคนก็แค่ รู้สึกรวยนะครับเช่าแล้วก็เปิดหนังก็มีนะครับมันเป็น ก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆของเกม DeFi นะช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ น่าชวนให้คิดถึงนะครับผม อ่ะเรามาดูในส่วนของ ราคานะครับผม Decentraland เนี่ยแน่นอนว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นเหมือนกับ Apex Predator ของ เกม P2E นะครับผม ปัจจุบันเนี่ยก็จะอยู่ที่เหรียญละ 25 บาท 26 บาท ซึ่ง ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับผม เพราะว่า อย่างที่เราเห็นก็คือณช่วงนี้ด้วยนะครับที่ ตลาดมันดีขึ้น มันก็พาเหรียญขึ้นมาแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ แต่ Decentraland เนี่ยก็ถือว่ามี progress ที่ดีนะครับผมมี progress ที่ดีแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยมี Market Capital อยู่ที่เกือบจะ 50,000 ล้านเลยนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเคยเป็น Apex Predator มาก่อน มันเคยเป็น แนวหน้านะครับของเกม Play-to-earn ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยณ stage ที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ย ก็พูดตามตรงว่าผมอยากจะเชียร์ให้ Decentraland กลับมานะครับ ไม่ว่าสุดท้ายมันจะเป็นแค่การ copium ผมก็ต้องบอกว่ายอมรับนะครับ เพราะว่า จริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับ มันเป็นเรื่องของ สิ่งที่เราเคยเจอมาก่อนนะครับ ณรอบ peak รอบที่แล้วเนี่ย ผมเคยมีประสบการณ์ที่ดีมากๆกับ Decentraland นะครับ เข้าไป ใน Decentraland ก็ไปเจอหลายอย่างนะครับ เจออะไรที่ สนุกน่าตื่นเต้น เจออะไรที่แบบมันปั่นๆ เจออะไรที่มันขำๆมันก็ชวนให้คิดถึงจริงๆนะครับผม ก็ณตอนนั้นเนี่ย ตอนที่พอ Decentraland เนี่ยโดนผลกระทบจากการล้มของตลาดคริปโต แล้วก็เรื่องของ เกม Play-to-earn ที่มันดึงเสือกันเยอะๆในช่วงนั้นเนี่ย ก็ทำให้ทุกเกมเนี่ยดูแย่ไปด้วยกันเนี่ย ผมก็ยังอยากที่ จะให้ Decentraland เนี่ยกลับมานะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าตลาดมันยัง ไปในทิศทางนี้เรื่อยๆเนี่ย Decentraland เนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกแรกๆนะครับ ที่จะ พากลับมานะครับผม อ่ะตอนนี้นะครับ หน้าเว็บผมโหลดช้านิดนึง ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่รายวันนะครับดูอาจจะค่อนข้างจะย่ำแย่หน่อยนะครับ จาก 27 บาทตอนนี้เนี่ยโหลดลงมาที่ประมาณ 25 บาทนะครับ มันก็ ต้องพูดตามตรงว่ามันเป็นในช่วงที่ถ้าเหมือนตลาดหุ้นมันคือตลาดปิดนะครับผม ถ้าเรามองกันยาวๆนะครับผม ถ้าดูกันที่ 1 เดือน เราจะเห็นเลยว่ามันขึ้นมาจาก 16 บาทนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา 26 บาท 25 บาท 10 บาทนะครับใน 1 เดือนก็ประมาณ 40-50%อันเนี้ยน่าสนใจนะครับ แล้วก็มันเป็นจุดที่ทำให้ผมใจเต้นแรงมาก พูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า Decentraland เนี่ยมันมีพื้นที่พิเศษอยู่ในหัวใจผมเสมอมานะครับผมอ่ะวันนี้ก็ยาวไปละนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าไม่ใช่วิดีโอแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นการแบ่งปันความคิดเห็นนะครับ แบ่งปัน ความเข้าใจแล้วก็แบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ ก็พบกันในวิดีโอหน้านะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าของอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็อาจจะวิดีโอออกทีหน่อยนึงนะครับ ผมก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม ก็เพราะช่วงนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันว่าตลาดมันค่อนข้างจะคึกคักดีนะครับ ผมก็อยากจะ ในตลาดมันคึกคักนะครับ มันก็จะมีหลายเรื่องให้พูดถึงใช่ไหมครับผม อ่ะ ก็อย่างที่พูดไปนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพบกันในวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมกับ Cryptonews Thailand ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม